แม่อยากกินก็พูดไป
อ่าตอนนี้นะคะอ่าแม่เขาสมัครใจที่จะมาอยู่ทุ่งนา เพราะว่าแม่เขาอยากอยู่ใกล้ๆกับหลาน
ขาหมู
ใกล้ๆกับลูกสุธานี ชัยนาทสุวรรณา
ลงขาหมู
วันนี้
วิชนาทล่ะ
เมื่อวานนี้ออกจากโรงพยาบาล กลับมาถึงบ้าน ลูกสาวสุธานีถามว่า แม่อยากกินอะไรคะ คุณแม่เจ้าฟูบอกว่าอ่าอยากกิน โต๊ะอ่าเขาเรียกอะไรพี่นี
ขาหมูขาหมูพะโล้
ขาหมูพะโล้ อ่าลูกสาวสุธานีจัดให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหตื่น
ก่อนเลยค่ะเอาให้แม่ใหญ่ชิมก่อนโอ้
ตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะ
ไม่ใช่ละค่ะโกหกหกโมงเช้า หกโมงพี่ปูนอนไม่ตื่น
อ๋อนึกว่าตื่นตั้งแต่ตีสี่
ไม่นี่ดิหกโมงพวกนี้ตื่นสาย
มาต้มขาหมู
เหนื่อยตลอดเลย
หกโมงนี่เพื่อแม่นะคะ รักแม่ที่สุ
เพื่อแม่โอ้โห
ด
ไหนจะเผาแต่เตาแก๊สก็ไม่กินเดี๋ยวต้องทำให้เตาถ่านเตาบ้านในสวน
เอาแล้วกินตามถ่านนะคะแต่ แต่ลองกินแล้วค่ะ
แล้วก็มาทอดเอาขาหมูมาทอดแล้วมาโอ้ยล้างขูดหลายขั้นตอน
อ่า อ่า แต่แต่สุกัญญาลองกินแล้วค่ะ เขาเรียกว่าฝีมือระดับเทพ อร่อยจริงๆ ของ
ปีให้ปูผ่าน
อร่อยมากค่ะ เชลชวนชิมยังอาย นะคะ
เพื่อแม่ทำได้
ยกนิ้วค่ะ ยกนิ้ว อุ้ยน่ารักน่ารักอุ้ยอา heartbeat แล้ว หานิ้วไม่เจอ
ลูกตายเพื่อแม่
เอาสู้ตายนะคะ เพื่อแม่สู้ตาย น่ารักมากค่ะ น่ารักมาก
เพื่อแม่ข้าว
น่ารักมากค่ะ
ค่ะ
ขอฝากแม่ด้วยนะคะสุกัญญากลับบ้านแล้วนะคะ
บ๊ายบายอีกสองอาทิตย์เจอกันค่ะ
ทำงานหาเงินนะคะ
น้องสาว
จ้าเสาร์อาทิตย์เจอกันค่ะ
บาย
บาย